สวัสดีครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำตัว2คนนะครับผมที่อยู่ในช่องวานจะมีใครกันบ้างไปเลยครับผม
สวัสดีครับผมซีโร่โซฟานะครับ ผมเป็นส่วนหนึ่งในช่อง WART Studio นะครับผม ติดตามผมด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้ทำวิดีโอบ่อยเพราะว่าผมแค่ทำถ้าเปิดผมทำ YouTube ก็คือผมว่างเท่านั้นแหละครับ ผมไม่ได้จริงจังอะไรมาก
สวัสดีครับทุกคน อยู่กับผมธนพลนะครับผมมาจากช่องธนพล99นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัว ผมเป็นส่วนหนึ่งในช่องส่วนหนึ่งในช่องวันนะ ผมเป็นแทร็ปนะครับ บอกเลยบอกนี้ไว้ก่อนเลยถ้าเผื่อได้ยินเสียงผู้หญิงคือผมแท็บนะครับ ก็ผมจะใช้เสียงธรรมดานะครับทุกคน ก็ทำไมผมไม่ใช้วาดรูปล่ะ ที่จริงช่องนี้จะเป็นแอนิเมชันวาดรูปแนวเล่าเรื่องใช่ไหมทุกคน ก็คือวาดรูปคือผมวาดไม่เป็น แต่เพื่อนผมเนี่ยที่อยู่ในช่องเนี่ยคนนึงเขาวาดรูปเก่งมากแล้ว ผมอิจฉาเขาก็เลยวาดรูปเป็นผมอยากฝึกแต่มันก็ไม่มีเวลาฝึกนะครับทุกคนใช่ผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ